สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกคน วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องของคุณครูหนึ่งท่านที่ส่งเรื่องมาให้เรา
เอ๊ะ คุณครูเหรอคะ น่าสนใจจัง แล้วเป็นเรื่องอะไรเหรอคะพี่
เรื่องของอาจารย์ปิ่นอายุ 32 ปี เป็นครูสอนคณิตศาสตร์ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง เธอเล่าว่าช่วงนี้มีปัญหาที่ทำให้เธอกังวลมาก
ปัญหาอะไรคะ
เธอบอกว่าตัวเองมีพฤติกรรมการซื้อของออนไลน์แบบไม่สามารถหยุดได้ ทุกครั้งที่เปิดแอปช้อปปิ้งหรือเห็นโฆษณาสินค้าลดราคา เธอจะรู้สึกอยากซื้อทันที
โอ้โห แล้วซื้ออะไรบ้างคะ
หลากหลายเลยค่ะ ตั้งแต่เสื้อผ้า เครื่องสำอาง อุปกรณ์ใช้ในบ้าน หนังสือ แม้กระทั่งของเล่นแมวที่เธอไม่ได้เลี้ยงแมว เธอบอกว่าบางครั้งสั่งของมาแล้วเปิดดูแล้วก็นึกไม่ออกว่าทำไมถึงซื้อของนี้
แล้วเธอซื้อบ่อยแค่ไหนคะ
เกือบทุกวันเลยค่ะ เธอบอกว่าโดยเฉพาะตอนเย็นหลังสอนหนังสือเสร็จ หรือตอนไม่มีธุระอะไรทำ จะรู้สึกเหงาเหงาเบื่อเบื่อๆ แล้วก็จะเปิดมือถือไปดูของใหม่
แล้วเงินเดือนครูพอไหมคะ
ๆ นี่แหละค่ะที่เป็นปัญหา เธอเงินเดือน 28,000 บาท แต่ค่าใช้จ่ายในการซื้อของออนไลน์เดือนละ 15,000 ถึง 20,000 บาท ทำให้เงินไม่พอใช้ ต้องใช้บัตรเครดิต และค่าผ่อนบ้านที่ยังไม่หมดด้วย
จริงเหรอคะ แล้วครอบครัวรู้ไหมคะ
เธอยังไม่เล่าให้ใครฟัง เธอบอกว่าอายมาก และรู้สึกผิดที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ บางครั้งก็พยายามลบแอปออกจากมือถือ แต่ก็กลับไปโหลดใหม่อีก
แล้วที่บ้านของเธอเป็นยังไงคะ
เธอบอกว่าในห้องมีของที่ยังไม่เคยใช้เต็มไปหมด มีเสื้อผ้าที่ยังไม่เคยใส่ยังมีป้ายห้อย มีครีมบำรุงหน้าหลายสิบกระปุก มีหนังสือที่ยังไม่เคยเปิดอ่าน
ฟังแล้วเหมือนเธอมีปัญหาการควบคุมตัวเองจริง ๆ นะคะ
ใช่ค่ะ และที่ทำให้เธอกังวลมาก คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เธอซื้อชุดออกงานราคา 8,000 บาท ทั้งที่เธอไม่มีงานอะไรที่จะใส่ และเงินก็เหลือในบัญชีแค่ 3,000 บาท ห่างจากวันเงินเดือนออกอีก 2 อาทิตย์
โอ้โห นี่คือปัญหาใหญ่แล้วนะคะ แล้วเธอมาขอคำแนะนำเรื่องอะไรคะ
เธอถามว่าเธอควรทำยังไงดี เพราะรู้สึกว่าตัวเองติดการช้อปปิ้งแล้ว แต่ก็หยุดไม่ได้ และกลัวว่าจะเป็นหนี้สินมากขึ้นไปเรื่อยๆ
น่าสงสารเธอจริง ๆ นะคะ แล้วพี่คิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ
น้องแป้งคิดว่าเป็นเพราะอะไรล่ะคะ
น้องคิดว่าอาจจะเป็นเพราะความเหงา หรือความเครียดจากการทำงานมากๆ ค่ะ แล้วใช้การซื้อของเป็นวิธีระบายอารมณ์ค่ะ
ถูกต้องมากเลยค่ะ จากมุมมองทางจิตวิทยา พฤติกรรมแบบนี้เรียกว่า compulsive buying หรือการซื้อของแบบบังคับ ซึ่งมักเกิดจากการใช้การซื้อของเป็นวิธีจัดการกับอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์
แล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้คะ
มีหลายสาเหตุค่ะ อย่างแรกคือเรื่องของโดปามีนที่สมองหลั่งออกมา ตอนที่เราได้รับความสุขจากการซื้อของ ทำให้รู้สึกดีชั่วคราว แต่พอหมดแล้วก็จะอยากได้ความรู้สึกแบบนั้นอีก
เหมือนติดยาเลยนะคะ
คล้ายๆกันเลยค่ะ และสำหรับครูปิ่น พี่คิดว่าน่าจะมีสาเหตุจากความเหงาและความเครียดจากการทำงาน เพราะอาชีพครูในปัจจุบันมีภาระงานมาก และรายได้ไม่สูงมาก แล้วควรแก้ปัญหา
หายังไงคะ
จากหลักธรรมทางพุทธศาสนา ปัญหานี้เกี่ยวข้องกับตัณหา คือความอยากได้ความต้องการที่ไม่รู้จบ และอวิชชาคือการไม่เข้าใจสาเหตุที่แท้จริงของความทุกข์
แล้วพระพุทธเจ้าทรงสอนให้แก้ไขยังไงคะ
พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ปฏิบัติสติ คือการรู้เท่าทันจิตใจของตัวเอง เวลาที่รู้สึกอยากซื้อของ ให้หยุดแล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้เรารู้สึกยังไง ทำไมถึงอยากซื้อ จำเป็นจริง ๆ หรือเปล่า
แล้วมีวิธีเฉพาะทางไหมคะ
มีหลายวิธีค่ะ อย่างแรกคือการจัดการสภาพแวดล้อม ลบแอปช้อปปิ้งออกจากมือถือ หรือให้คนอื่นช่วยเก็บบัตรเครดิต ที่ 2 คือหาวิธีระบายความเครียดทางอื่น เช่น ออกกำลังกายฟังเพลงอ่านหนังสือ
แล้วเรื่องเงินล่ะคะ เธอจะจัดการหนี้สินยังไง
นี่เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ เธอควรนั่งคำนวณหนี้สินทั้งหมดก่อน แล้วทำแผนการใช้จ่ายให้เป็นระบบ ใช้กฎ 50-30-20 คือ 50%สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น 30%สำหรับความบันเทิง 20%สำหรับการออม
แล้วถ้าเธอหยุดไม่ได้ล่ะคะ
ถ้าสถานการณ์รุนแรงมากแนะนำให้ไปปรึกษานักจิตวิทยาหรือที่ปรึกษาการเงิน และมีศูนย์ช่วยเหลือคนที่มีปัญหาทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
แล้วเรื่องสิทธิ์ของเธอในฐานะลูกจ้างล่ะคะ มีการคุ้มครองไหม
ตามกฎหมายแรงงาน ถ้าหนี้สินมาจากที่นายจ้างหักเงินเดือนเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด เธอสามารถร้องเรียนได้ แต่ในกรณีนี้เป็นหนี้ส่วนตัว นายจ้างไม่มีสิทธิ์แทรกแซง
แล้วข้อคิดสำหรับเรื่องนี้คืออะไรคะ
ข้อคิดแรกคือ การรู้จักความพอเพียง ตามหลักปรัชญาชีวิตที่ดี คือการมีวิถีชีวิตที่พอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัว
แล้วข้อ 2 คะ
ข้อ 2 คือการเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งของ แต่มาจากความสงบใจ การมีมิตรภาพที่ดี และการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น
แล้วข้อ 3 ค่ะ
ข้อ 3 คือการรู้จักขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น การมีปัญหาทางการเงินหรือจิตใจไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่การปล่อยให้ปัญหาลุกลามไปเรื่อยๆต่างหากล่ะที่อันตราย
จริงค่ะ แล้วสำหรับครูปิ่น พี่มีคำแนะนำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
พี่อยากให้เธอลองทำสมุดบันทึกอารมณ์และการใช้จ่าย เขียนว่าแต่ละครั้งที่ซื้อของ ตอนนั้นรู้สึกยังไง ซื้ออะไร ราคาเท่าไหร่ แล้วหลังจากซื้อของแล้วรู้สึกยังไง เพื่ออะไรคะ เพื่อให้เธอเห็นแพทเทิร์นพฤติกรรมของตัวเอง แล้วจะได้หาวิธีป้องกันได้ถูกจุด และที่สำคัญคือให้เธอลองหาอดิเรกใหม่ที่ไม่เสียเงิน เช่น การออกกำลังกายการอ่านหนังสือในห้องสมุด
แล้วเรื่องที่เธอซื้อของมาแล้วล่ะคะ จะทำยังไง
ของที่ยังใช้ได้และไม่จำเป็นแนะนำให้เอาไปขายหรือบริจาค ส่วนของที่จำเป็นก็เก็บไว้ใช้ให้คุ้มค่า และสำคัญที่สุดคือไม่ซื้อของใหม่เพิ่มอีก
เสียงไร้หน้าอยากส่งกำลังใจให้ครูปิ่นด้วยนะคะ ปัญหานี้แก้ได้ค่ะ แค่ต้องใจเด็ดและมีแผนที่ชัดเจน
ใช่ค่ะ และอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต้องใช้เวลา อย่าท้อแท้ถ้าบางครั้งยังควบคุมตัวเองไม่ได้ ที่สำคัญคือต้องลุกขึ้นมาเริ่มใหม่ตลอดเวลา
สำหรับผู้ฟังที่มีปัญหาคล้ายกัน อย่าลืมว่าการขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องน่าอาย และมีหลายหน่วยงานที่พร้อมให้คำปรึกษาค่ะ
หากใครมีเรื่องราวอยากแบ่งปันกับเรา ส่งมาได้ที่ content@voicelessface.com นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ